เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะเพราะว่าผม MAXGAMING เช่นเคยนะ วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Modern Combat ภาค 5 อีกแล้วนะ Online นะ ซึ่งไม่มีอีเวนต์อะไร หรือฮาโลวีนหรือว่าปีใหม่ไม่มีอีเวนต์อะไรนะ วันนี้ก็จะมาเล่นแบบชิลๆนะครับผม มา ดูกันดีกว่าว่าผมจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างจะกากเกมนี้มากเลยนะ ดูจากทรง คงจะไม่ไหว เชือดเชือดเชือดได้ด้วยทุกคน โอ้โห เปิดมาก็2-0ว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เมาส์มันไม่ใช่เมาส์ดิ จอมันเลื่อนยากๆอยู่นะทุกคน ตรงนี้มีระเบิด โอ้โห ยิงไม่ได้เลยทุกคน โอ้ตาย คอกวีไม่เอากับเขาเลยนะ คอกวี โอ้โห เข้ามาเกมนี้ทีไรแม่งเดือดทุกทีเลยนะทุกคน ตามล่าล้าหลังนะครับ โอ้โห last shot ได้ว่ะ แม่งอย่างโหดเลยครับ เจ๋งเป้งครับ เจ๋งเป้ง เฮ้ย ไม่เคยเชื่อเลยตัวเองจะ last shot ได้ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย headshot ว่ะ ผมได้ยิง ผมยิงไม่ทันเลยอะ เฮ้ย headshot อีกแล้วทุกคน เอ้า ตายเฉย ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าผมคุ้มที่ได้ headshot อ่ะ ก็โอเคแล้ว headshot อีกแล้วครับทุกคน ผมจะเริ่มเล็งสูงแล้วต่อไปเนี่ย โอ้โห ข้างหน้ามันมีป้อมปืนมั้งเนี่ย เฮ้ย headshot อีกแล้วทุกคน headshot ว่ะอุ้ย โอ้โห โดนระเบิด ต้องทำให้คะแนนผมกลับมาเฟื่องฟูให้ได้นะทุกคน เดี๋ยวก่อน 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 final kill แล้วว่ะ ไม่ใช่ ต้องไม่ใช่ผม ต้องไม่ใช่ผม โอ้โห โดนลัด ไม่ใช่โดนลัดสิ กูตาย กูตาย ผมอยากลัดมัน จบแมตช์ 50-31 นะครับ เข้ามาแบบแมตช์กลางๆนะทุกคน เฮ้ย แมตช์กลางๆอยู่ที่3ว่ะ ผมลืมบอกทุกคนไปนะ ผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะ เป็น Assassino 1 นะ ถ้าเกิดเจอที่ไหนก็โอเคทักทายกันได้นะครับ ไม่ใช่ MAXGAMING แล้วนะ เปลี่ยนเป็น Assassino 1 แล้ว โอเค ป่ะ เดี๋ยวไปต่อกันดีกว่า ดูของไปแม่งก็ไม่ได้อะไรนะครับ เราไปโหวตทีม Battle เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาโหวต map Street แล้วกัน อยากเล่น Street ว่ะ โอ้ Scramble อีกแล้วว่ะ มา พร้อม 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 ผมอยากเล็งแต่หัวว่ะ แต่ว่าผมไม่แม่นเลย อุ้ย เฮ้ย โดเลส34ยิงว่ะ มีรูปไปนี่อีกแล้วอ่ะ มีรูปกระต่ายอีกแล้วอ่ะ คืออะไรวะ เฮ้ยนี่เพื่อนเรานี่หว่าตกใจหมดเลย เฮ้ยนั่นไงกูได้ headshot อีกแล้ว คือตอนนี้ผมพยายามที่จะเล็งหัวเว้ยมันจะได้แบบเล่นง่ายๆหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนผมถึงจะแม่นนะฮะเพราะว่าในมือถืออะถ้าใครเคยเล่นเกมนี้นะ คุณจะรู้ว่ามันบังคับยากกว่าไอ้นี่เยอะเลย อุ้ยนั่นไงเอาอีกแล้ว Modern Combat Versus นะครับ บังคับ ยากยากกว่ามากเลยนะ เนี่ย คือแบบเวลายืนยิงนิ่งๆอ่ะผมต้องใช้เวลา ผมต้องกะ คือไม่ได้แม่นเหมือน Versus Versus มันบังคับง่ายอะ เชื่ออย่างนี้เลยเหรอ เชื่อนิ่มๆอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ไอตัวกระต่ายของใครวะ เฮ้ย ได้เว้ย ได้ assist อยู่ ก็โอเค ถ้าตรงนี้กูไม่ได้ headshot นะ กูร้องไห้อะกูงอนกูบอกเลย เฮ้ย อะไรอะข้างในมีอะไรกัน ใจเย็นๆเขาเพิ่งเกิด มึงก็เร่งเกินไป แหมเดือดเหลือเกิน โอ้โห เอาป้อมไปตั้งข้างในเขาเลย เฮ้ย นี่ไงเป็นไง last shot ได้ เป็นไงล่ะ กู last อีกแล้วนะ กูไปละ ข้างในยังมีแต่พวกมันนี่หว่า ชิบหาย เฮ้ย ข้างในยังมีเพื่อนเราอยู่ ได้ assist นะครับ ได้การช่วยเหลือเนาะ เฮ้ย 27-9 เลยเหรอวะ ผมแม่งเดือดว่ะรอบนี้ เฮ้ย headshot อีกแล้ว เฮ้ย ไอ้ข้างหลังนี่อะไรเนี่ย กูสับแม่งเลย <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะ มายืนงงๆอยู่ตรงหลังกู กูก็ headshot แม่งเลย ตรงนี้เหมือนจะมีคนนะ headshot อีกแล้ว ผมพยายามสุดๆแล้วนะ ไอเวลาเล็งหัวเนี่ย คือแม่งต้องยืนนิ่งมากๆมันถึงจะเล่นได้นะ เกมนี้มันไม่ใช่เล็งง่ายๆนะ ผมบอกไว้ก่อน กูขอ มึงอย่าไปวิ่งไปสับมัน ก็เกรงใจกันหน่อย มึงคิดจะไม่ให้กูได้คิวกันบ้างเลยเหรอวะ อุ้ย โอ้โห ไอ้นี่น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่อะเป็นเรียบ140แต่ว่าไม่ได้เติมอะผมดูทรงละ เพราะตัวแม่งแบบอย่างกากเลยนะฮะ แต่ก็ ฆ่ากูได้ กูก็ภูมิใจแล้วล่ะ เป็นกูกูก็ภูมิใจแล้วโอ๊ย กูโดนระเบิดแน่เลย โอ้โห อู้ยโดนระเบิด อะไรวะ 46 แล้วทุกคน ไม่ต้องห่วงครับ ชนะแน่นอนครับ 3 ตาติดวันนี้ น่าจะชัวร์ผมบอกเลย ถ้าเล่นห้องเนี้ย ซ้ำๆอ่ะ ผมบอกเลย โอ้โห เล็งยากว่ะ โอเค มาแล้วตามใหม่ รอบนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะสามารถเอาชนะได้ไหมโอ้ผมไม่ชอบเลยมันเป็นวุ้นว่ะภาพแม่งแบบ กากจัดอะ เล็งแม่งอย่างยากเลย โห เอ้ย first kill ว่ะได้อยู่อย่างน้อยกูก็ล้าเขามาแล้ววะ อย่างน้อยกูล้าเขามาแล้ววะ หลบตรงนี้รอดปะ เฮ้ยอุ้ยติดไฟโอ้ตึงอยู่นะเนี่ย แต่ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ เล็งค้างหน่อยสิพวก อุ้ยโอ้โหโดน snipe ระยะประชิดว่ะทุกคน เอ้าโดนอีกแก snipe ส้นตีนเลยว่ะโคตรแรงเลยเดี๋ยวนี้แม่งมุม snipe แม่งมาแรงว่ะมาเหนือว่ะทำตัวเหมือนเขา Call of Duty ไปได้ เล่นแต่ snipe กันนะครับทุกท่าน เออสับได้มึงกล้าเข้าในถิ่นศัตรูมึงก็ยอมมึงก็กล้าตายแล้ววะ กูสับอีก สับอีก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 กูสับเพิ่มเข้าไปอีกนะ300กว่า400แล้วมั้งเนี่ยคะแนนกูเนี่ย สับสับ ได้อะไรกูก็สับอย่างเดียว <laughs> Assassin No 1 Unstoppable นะครับทุกคน หยุดไม่อยู่แล้วนะครับโอ้โห อุ้ย ได้คิวแล้ววะ อย่างน้อยกูยังได้คิวแล้ววะ เราจะไม่ยอมแพ้นะครับทุกท่านผมจะเดินออกไปบวกมันนะทำไมมันไม่มีใครกล้าเดินออกไปเลยวะ นี่ต้องอย่างนี้เดินแบบเล็งหัวอย่างเดียวนะทุกท่าน ทุกคนทุกท่านเลยนะ นี่เล็งหัวอีกแล้วนะทุกท่าน อุ้ยโอ้โหไม่น่าออกมาเลย เห็นศัตรูทั้งนั้นเลยทุกคนเฮ้ยตานี้มันไม่น่าไหวปะ มันน่าจะเห็นผมแล้วล่ะ ยืนเปลี่ยนกระสุนโง่ๆอย่างนี้ก็ตายทีครับผมบอกเลย อุ้ยระเบิดมาโหระเบิดแม่งรุนแรงด้วย ทุกคนผมไม่กล้าเดินออกเลยวะ เอ้าได้ assist ว่ะ ก็ยังสวยฮะก็ยังดีก็ยังดีเล็งโคตรยากเลยทุกคน ผมพยายามแล้ว โอ้โหนี่ผมพยายามยิงสูงไว้นะเนี่ย เฮ้ยไปไหนแล้ววะ โหขึ้นอย่างเร็วเลย ถ้าทำเป็น60 FPS อะผมว่าเกมมันไม่น่ามีปัญหาแล้วดิ นี่แม่งเป็น30กว่าๆเว้ยอาจจะแกว่งไป40บ้างแต่แม่งแบบ โอ้โหไม่ได้ว่ะตานี้ กูยอมใจเลย ตึงจัดๆนะทุกท่าน คิว100แล้วอะ โอ้ตานี้แม่งตึงจัดๆเลยทุกคน เฮ้ย ตัวอะไรวะ แม่งใส่หมวกด้วย ชิบหาย โอ้โห เดี๋ยวลองอีกปืนดิ ใช้ ability อะอะไรสักอย่าง สามารถรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย ข้างหน้ามีคน หลังมีคน หลังมีคน โอเค หลังเคลียร์ โอ้โห โดนเลส 3-4 คิวนะฮะ เหมือนเป็นเปลี่ยนฝั่งเลยปะ เล็งหัวขนาดนี้ไม่ตายก็ไม่รู้จะพูด อุ๊ย โอ้โห ไอ้นี่อีกแล้ว ผมอยากฆ่ามันมากเลยเว้ย อยากเด็ดหัวมันมากเลย แม่ง เอาสไนด์เหยียบยืนนิ่งๆเลยอะ ได้แล้ว วันนี้ Objective complete แล้ววะ ไม่เอาละ Objective complete แล้ววันเนี้ย กูได้ฆ่าหนึ่งหัว กูโคตรดีใจเลย ไอ้สไนด์ตัวนั้นอะ แม่งแบบ โหแบบ เดือดนิ่งๆอะ ไอ้ตัวนั้นอะ ยืนนิ่งแบบไม่กลัวใครเลยอะ นี่ไง กูได้อีกแล้ว กูได้แล้ว กูภูมิใจแล้ววันเนี้ย ขอออกก่อน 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 ได้ assist ภูมิใจแล้ววันเนี้ย โอ้ไม่ไหวละ พอ ยอมครับ ยอม ตอนนี้ผมยอมเลย แม่ง มันมีแต่คนเติมครับผมกล้าพูดเลย ผมถึงไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่กับเกมนี้นะ เกมค่ายนี้คือเติมแม่งโคตร the god เลยอะ โอเค วันนี้ก็ขอ 3 แมตช์พอนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็เหนื่อยมากเลย ผมเพลียๆนะครับ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ กับเกมนี้นะครับ ก็พักก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมาต่อใหม่นะครับ ถ้าเกิดอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์นะครับ กด Like เยอะๆเลยนะ กด Like เยอะๆเลยนะครับ เพราะผมคิวไป 17 ตัวนะครับ ตายไป 14 นะครับ โคตรคุ้มเลยคะแนนนั้นเป็นที่1ของทีมเลยนะ ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้สำหรับผมนะครับ ผมไม่ได้แย่อะไรนะ แล้วก็ไม่ได้เครียดอะไรด้วยนะ แต่ว่าโอเค ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ กับการเล่นเกมนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเติมเมื่อไหร่ผมจะมาบอกทุกคนแล้วกัน แต่มันติดตรงที่ว่าผมไม่เติมนี่สิ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามโดยตลอดนะครับผม ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้อีกรอบนึงนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ เกมหน้าให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาจัดให้นะครับ เพราะว่าเราจะ comeback นะฮะ เราจะ comeback กัน อีกรอบหนึ่งนะฮะ อีกหลายๆ หลายๆรอบเลย นั่นแหละ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ผมก็โอเค เดี๋ยวไปเจอกับเกมหน้าดีกว่า วันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ